มาว่ากันต่อไปหมวย เมื่อสักครู่ที่บอกไป เกิดเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งทำร้ายร่างกายแฟนสาวและอาละวาดใส่ชาวบ้านแถวนั้นประมาณว่าใครมามองปุ๊บก็หาเรื่อง
ค่ะ
พลเมืองดี จริงๆเรียกว่าเข้าไปก็ไม่ใช่เพราะเดินอยู่แล้วชายคนนี้เนี่ยมาหาเรื่อง แล้วก็เลยฟันศอกเข้าไปสักทีหนึ่งสลบเลยมันเป็นยังไงเหรอหมวย
ค่ะเหตุการณ์นี้พลเมืองดีก็คือคุณอดิเทพนะคะเป็นพนักงานขนส่งพัสดุเขาไปซื้อข้าวแล้วเขาเห็นคู่กรณีนะคะมีลักษณะเหมือนกำลังทำร้ายร่างกายกันฝ่ายชายก็เตะต่อยแฟนสาว ตัวเขาเนี่ยอยากจะเข้าไปช่วยผู้หญิงนะคะแต่เขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าเพราะว่าคู่กรณีมีมีดพับแล้วก็มีสนับมือด้วยแล้วจู่ๆค่ะเป็นจังหวะที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเข้ามาหาเขา มือข้างหนึ่งใส่สนับมือนะคะอีกข้างหนึ่งก็เหน็บมีดไว้แล้วทีเนี้ยค่ะเขาก็คือเหมือนศอกเข้าไป
ฟันศอกเข้าไปทีนึง
ฟันศอกเข้าไป
เปรี้ยงเดียวลงไปอย่างนี้เลย
ใช่ตัวเขาเคยเป็นนักมวยมาก่อนนะคะ เบ้าตาแตกแล้วก็ล้มลงไปทันที
ท่านผู้ชมฮะ เจ้าตัวบอก ตอนนั้นเนี่ยแฟนสาวคู่กรณีก็มาขอบคุณเขานะ ว่าขอบคุณที่ทำให้สงบลงเพราะโอ้โหหาเรื่องเข้าไปทั่วเลย เขาบอกว่าแฟนเขาเมาและเครียดเรื่องงาน หลังจากนั้นไม่ได้คุยกันรีบไปทำงานต่อมารู้ภายหลังว่าคู่กรณีที่ล้มลงไปเนี่ย ถ้าดูคลิปอีกทีนึงเนี่ย หัวมันไปฟาดพื้นหมวย
ค่ะ
เลือดคั่งในสมอง ตอนนี้อยู่ใน ICU พลเมืองดีที่คุณอดิเทพบอกต้องขอโทษครอบครัวกับญาติด้วย แต่จะให้ดูแลค่าใช้จ่ายคงจะไม่ไหว เพราะตัวเองก็ไม่ได้มีสตางค์และอีกฝ่ายจะเข้ามาทำร้ายก่อนอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ย และมีทั้งมีดมีทั้งสนับมือ ตัวเองก็ฟันศอกเข้าไป ซึ่งทำให้เบ้าตาแตกแผลเดียว ส่วนศีรษะเลือดคั่งเนี่ยก็คือตอนล้ม แล้วมันไปกระแทกพื้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือเขายืนยันนะคะว่าไม่เคยรู้จักคู่กรณีมาก่อนแล้วตอนนี้เป็นกังวลนะคะกลัวว่าทางครอบครัวคู่กรณีจะไปแจ้งความแต่เขาก็มีหลักฐานยืนยันนะคะว่าเขาเนี่ยป้องกันตัวเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้ามาเหมือนจะมาทำร้ายร่างกายเขา
ในคลิปก็เห็นว่าเดินเข้ามาชัดเจน
ค่ะ
และพ่อค้าแม่ค้าระแวกนั้นก็บอกโอ้โหอาละวาดตั้งแต่จุดโน้นมาจุดนี้แล้วใครมองหน้าได้หันมา ทำท่าจะไปหาเรื่องเขาตลอดเวลา